มาต่อกันที่ EP 3 นะคะ EP นี้เราจะเริ่มทำลายเสื้อ โดยที่ลายที่เราจะทำลายดอกมะลิซ้อนนะคะ เราจะต่อไหมเข้าไปตรงนี้ค่ะ ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้เลย แทงเข็มเข้าไป แล้วก็ทะลุด้านหลังเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมา เหลือหางไหมไว้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครกลัวหลุดก็สามารถมัดเป็นเงื่อนตายได้นะคะ แต่เราจะถักโซ่ไปค่ะ โซ่3โดยพับเก็บหางไหมไปด้วย ให้เราถักลงในช่องนี้7ครั้งนะคะ ก็1กับโซ่3ที่ขึ้นมาเนี่ย1 2 3 4 5 6 7เราก็ถักไปเลยค่ะ หลักที่2ก็ลงตรงนี้ หางไหมตัวนี้ก็พับมาด้วย หลักที่3หลักที่4ที่5หลักที่7แทงเข้าไปจุดสุดท้ายนี้เลยค่ะ รวมกับโซ่3ตรงแรกเราจะได้7หลักนะคะ ทีนี้เราจะไปห่วงต่อไปถัก F 8หลักลงในห่วงต่อไปนะคะ 1 2 3 4ให้เราถักไปช่องแรกให้ได้8หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8เสร็จแล้วขั้นด้วยโซ่2ค่ะ แล้วก็มาถัก F ลงในช่องถัดไปอีก10หลักนะคะ F 10หลัก ระหว่างห่วงที่จะขึ้นห่วงต่อไปเนี่ยโซ่2ตลอดนะคะ ตั้งแต่แถวนี้ต่อไปก็ F 10หลักลงในทุกๆห่วงนะคะ ให้เพื่อนๆถักไป วนรอบทุกห่วงจนมาถึงจุดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงห่วงนี้ ซึ่งจะทำเหมือนฝั่งนี้เลยนะคะ ก็คือ8ห่วงค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันห่วงสุดท้ายค่ะ เราได้ทำรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ พอถึงห่วงสุดท้ายเราก็จะทำเหมือนฝั่งนี้ก็คือ F 8หลักลงในห่วงค่ะ พอถึงจุดเริ่มต้นก็ให้นับ 1 2 3 แล้วก็ไปซีดึงผ่านบนโซ่หลักที่3เลยนะคะ ดึงผ่าน เราจะขึ้นแถวที่2โซ่5แล้วให้นับ 1 2 ให้เรามา x ลงหลักที่3โซ่5นับ 1 2 ปักลงหลักที่3โซ่5 1 2 3 ปักที่3นะคะ 1 2 3 4 5 โซ่5ลงในทุกๆหลักที่3 1 2 พอถึงตรงนี้ก็ลง x ตรงนี้เลยนะคะลายมะลิ1ลายจะใช้4ห่วงนะคะให้เราทำแบบนี้เวียนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้นค่ะเดี๋ยวเราจะติดมาร์กตรงจุดเริ่มต้นเราจะได้ไม่ลืมใน1ช่องเนี่ยให้ได้1 2 3 4อยู่บนใน1ช่องนี่นะคะ แบบนี้ค่ะ1 2 3 4ช่วงนี้ เห็นไหมคะ ช่วงนี้มันได้เกินก็ช่างมันค่ะเดี๋ยวมันมาเฉลี่ยกับฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะถักให้ดูอีก โซ่5แล้วนับ1 2ปัก โซ่5 1 2ปักลง โซ่5 1 2ปักลง โซ่5 1 2ปักลงตรงนี้เลยค่ะเพราะว่ามันมี2โซ่ใช่ไหมคะปักลงไปเลย ให้สังเกตง่ายๆใน1ลายตรงเนี้ยเขาจะมี4ช่องอยู่ข้างบนเห็นไหมคะ ให้เพื่อนๆถักไปโดยรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้นค่ะ เราได้ถักเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะเราจะจบงานแถวที่1ด้วยโซ่2พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ปักลงบนจุดเริ่มต้นตรงนี้เลย ดึงขึ้นมาปลด1ปลด2แบบนี้นะคะ เราจะได้ทั้งหมด28ดอกนะคะ1ดอกใช้4ห่วงฉะนั้น4คูณ28เราจะได้ทั้งหมดถ้านับเป็นห่วงได้112ห่วงนะคะเสื้อตัวนี้เราจะทำไซส์36ถึง38นะคะใส่ได้แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหน ต้องการไซส์ใหญ่กว่านี้เราก็สามารถขึ้นเหมือนกันหมดได้เลยนะคะเพียงแต่ว่า เราจะไปขยายจนกระทั่งได้ตรงรอบอกเพื่อนๆแล้วค่อยมาเชื่อมแขน เดี๋ยวจะมีบอกในคลิปต่อๆไปนะคะ เรามาต่อแถวที่2กันเลยค่ะ เราจะขึ้นแถวที่2พันหัวเข็ม1ครั้งลงในนี้ค่ะ ลงในห่วงแรก1 2 3เราจะทำ3ครั้งนะคะ ต่อด้วยโซ่5 1 2 3 4 5เดี๋ยวให้เรา ขยับตัว mark มาตรงจุดเริ่มต้นมันจะเฉียงไปนะคะลายนี้ เริ่มต้นตรงนี้ ได้โซ่5แล้วให้เรามาลงห่วงเดิมนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งหรือ F ค่ะ3หลัก ได้3หลักแล้วก็ X ลงห่วงถัดไปค่ะ ต่อด้วยโซ่5 X ลงห่วงถัดไป โซ่5 X ลงห่วงถัดไป พอได้2ห่วงแบบนี้เราก็จะทำแบบเดิมนะคะก็คือพันหัวเข็ม1ครั้งลงในห่วงถัดไป3ครั้งนะคะ ขั้นด้วยโซ่5ลงห่วงเดิมนะคะอีก3ครั้ง เสร็จแล้วก็ X ลงห่วงถัดไป ลายมันก็จะซ้ำๆแบบนี้ค่ะไปทั้งตัวเลยนะคะ ต่อไปก็ให้แค่โซ่5ทำ2ห่วงถัดไปเดี๋ยวจะทำให้ดูอีก1รอบนะคะ โซ่5 X ลงห่วงถัดไป1ครั้ง โซ่5ลงห่วงถัดไปครั้งที่2ระหว่างดอกจะมี2ห่วงแบบนี้นะคะด้านบน เสร็จแล้วก็ให้ทำแบบเดิมนี่ค่ะก็คือ F ลงในห่วงถัดไป3ครั้ง ขั้นด้วยโซ่5แล้วก็ F ลงห่วงเดิมอีก3ครั้ง แล้วก็ X ลงห่วงถัดไป ให้ทำซ้ำๆแบบนี้นะคะเวียนจนมาถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงช่วงจุดเริ่มต้นค่ะ เราได้ถักเวียนมาจนถึงจุดเริ่มต้นเราจะจบแถวที่3เหมือนแถวที่2คือโซ่2แล้วก็ F 1ครั้ง ลงบนหลักแรกปลด1ปลด2เราจะจบงานแบบนี้ แล้วไอ้ตรงตัว marker เนี่ยให้เลื่อนขึ้นมาตรงจุดจบงานตรงนี้ ทีนี้เราจะขึ้นแถวที่4เราจะทำ F ลงในห่วงนี้นะคะ3หลัก โซ่3แล้วก็ X ลงในห่วงเดิม ขึ้นต้นด้วยโซ่3 F 3หลักในห่วงเดิม จบกลีบนี้ด้วยโซ่3 X ลงในห่วงเดิม เอามือแหวกแหวกนะคะแล้วเราจะทำอีก1กลีบค่ะ1ดอกเราจะทำ3กลีบนะคะ โซ่3 F 3หลักในห่วงเดิม ได้ครบ3กีบเราก็ X ลงช่องถัดไปเลยค่ะ ขั้นด้วยโซ่5 X ลงช่องถัดไป ในนี้เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะก็คือ F 3หลัก โซ่3 X โซ่3 F 3หลัก โซ่3 X โซ่3 F 3หลัก จบดอกไป X ในช่องถัดไป แล้วก็ขั้นระหว่างดอกด้วยโซ่5 X แล้วก็ขึ้นดอกถัดไปเหมือนเดิมนะคะ ข้อสังเกต ตรงด้านข้างนี่เราจะมี F 3หลักแล้วก็โซ่3ตรงนี้เหมือนกันค่ะ F 3หลักแล้วก็โซ่3ซึ่งไอ้ตรงกลางนี่เราจะขึ้นด้วยโซ่3แล้วก็ตรงปิดก็ด้วยโซ่3ด้วยค่ะแล้วก็ F 3หลัก ให้เราทำแบบนี้นะคะวนไปจนจบแถวที่4เราจะจบแถวที่4โซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งมาปักลงบนจุดเริ่มต้นปลด1ปลด2ค่ะ นี่ก็คือ1ช่วงลายนะคะ1ช่วงดอกจบแล้วก็มีแค่3แถวนะคะอันที่จริง ต่อไปแถวที่5เราจะทำฐานดอกนะคะโดยที่เราจะปัก เข้าไปด้านหลังนะคะเพื่อที่ดอกเขาจะได้ซ้อนหรือเด้งขึ้นมานั่นเอง เราจะเริ่มต้นแถวที่5ด้วยโซ่5เราจะใช้โซ่5หมดเลยนะคะให้เราแทงเข้าไปด้านหลัง ดันหัวเข็มไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ดึงไหมขึ้นมา X แบบนี้ค่ะ ตามด้วยโซ่5แล้วให้เราแทงจากด้านหลังนะคะแทงตรงกึ่งกลางกีบตรงนี้นะคะแต่เราแทงจากด้านหลัง แล้วก็ตวัดลงแบบนี้ค่ะไปด้านหลังไปเกี่ยวไหมด้านหลังมา X 1 2ห่วงแล้วนะคะโซ่5ทีนี้เราจะมาเกี่ยวลงตรงนี้นะคะแทงเข็มขึ้นมาตวัดเข็มไปด้านหลัง X โซ่5อันนี้ก็ X ลงในห่วงธรรมดาไปเลยค่ะ โซ่5
Sonny's running wild. He's thinking of going to the
X ลงตรงนี้นะคะดันเข็มไปด้านหลัง
Which way?
คล้องไหมมาดึงขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ X
You know any good spots on the west side?
โซ่5แทงตรงนี้นะคะระหว่างกลางแต่แทงจากด้านหลังค่ะแทงเข้ามา แทงจากด้านหลังตวัดหัวเข็มลงไปเกี่ยวไหม ดึงขึ้นมาค่ะแล้วก็ X โซ่5แล้วก็แทงเข็มตวัดไปด้านหลัง X นี่นะคะ ฐานดอกต่อไปดอกเขาก็จะขึ้นช่วงระหว่างกลางค่ะ นี่คือการทำให้ดอกมันเด้ง ดอกมันจะซ้อนจะเด้งขึ้นมานะคะจะสวยค่ะ โซ่5แล้วก็ X ลงบนห่วงธรรมดาไปเลย โซ่5ตรงนี้เราก็จะ X จากด้านหลังนะคะจะแทงเข็มจากด้านหลัง X ไปตวัดไหม X ค่ะโซ่5อันนี้จะแทงจากด้านหลังกลางกีบนะคะทิ่มมาตวัดหัวเข็มลงไปเกี่ยวไหม ขึ้นมา X โซ่5จะลงตรงนี้แล้วนะคะทีนี้ แทงเข็มขึ้นมาจากด้านหลัง เกี่ยวไหม ลอดห่วง X โซ่5แล้วก็ลงธรรมดาค่ะ ให้เราทำแบบนี้นะคะ ไปจนรอบ จนจบแถวค่ะข้อสังเกตในแถวนี้ก็คือระหว่างดอกตรงนี้จะมี2ห่วงนะคะตรงช่วงดอกนี้ตรงนี้จะมี2ตรงนี้อีก2ค่ะเป็น4เดี๋ยวเราจะมาเจอกันตรงจุดจบแถวที่5ค่ะ เราได้ถักเวียนมาจนถึงจุดเริ่มต้น เราจะจบแถวที่5ด้วยโซ่2พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วให้ลงมาปักตรงจุดเริ่มต้น ปลด1ปลด2เลื่อนตัว marker ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ลายมันจะเฉียงเฉียงเยื้องเยื้องออกไป เราจะขึ้นแถวที่6โซ่5 X ลงห่วงถัดไป เราจะใช้โซ่5 X ลงห่วงถัดไปหมดเลยนะคะจนจบแถว ให้เราทำแบบนี้ไปจนจบแถวที่6นะคะ ข้อสังเกตในแถวนี้ ดอกเขาจะขึ้นตรงนี้ค่ะห่วงค่อมตรงนี้นะคะก็คือดอกเขาแบบนี้ค่ะเขาจะขึ้นตรงนี้ นะคะให้สังเกตถ้าผิดแล้วให้รื้อเลยนะคะให้เราทำไปจนจบแถวที่6ค่ะ เราได้ถักวนจนมาถึงจุดเริ่มต้นเราจะจบแถวที่6ด้วยโซ่2การจบนี่ก็จะเหมือนทุกแถวเลยนะคะแล้วก็มาปักลงจุดเริ่มต้น ปลด1ปลด2 เลื่อนตัว marker ขึ้นมาติดตรงนี้ค่ะ ในแถวที่ 7 นะคะ เราจะทำแบบนี้เลยก็คือ Copy อันนี้เลยเพียงแต่ว่าดอกเขาจะมาขึ้นตรงกลางตรงนี้ค่ะ ดอกสับหว่างนะคะ ก็คือ F 3 หลัก แล้วก็โซ่ 5 แล้วก็มา F 3 หลักฝั่งนี้ค่ะ F 3 หลักโซ่ 5 แล้วก็ F ลงห่วงเดิม 3 หลัก แล้วก็ X ลงห่วงถัดไปนะคะ งานเขาจะขึ้นสับหว่างเห็นไหมคะ ต่อไปก็ Copy โซ่ 5 X แล้วก็โซ่ 5 X อีก 2 ห่วงค่ะ ลายเดิมทั้งตัวนะคะ ง่ายดีลายนี้ ถ้าเป็น 1 ช่วงลายแล้วเราก็สามารถ Copy ได้เลยนะคะ ทีนี้พอ 2 ห่วงแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ งานจะมาขึ้นตรงสับหว่าง F 3 หลักลงในห่วงเดิม โซ่ 5 F 3 หลักลงที่เดิม แล้วก็ F ลงห่วงถัดไป โซ่ 5 X ลงห่วงถัดไป โซ่ 5 X ลงห่วงถัดไป งานจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ดอกต่อไปก็จะขึ้นสับหว่างแบบนี้ค่ะ ให้เราทำแบบนี้ไปจนจบแถวที่ 7 นะคะ เราจะจบแถวที่ 7 ด้วยโซ่ 2 พันหัวเข็ม 1 ครั้ง แล้วก็มาแทงลงกับจุดเริ่มต้นปลด 1 ปลด 2 แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะนับเป็น 2 ห่วง 2 ห่วงเหมือนกันค่ะ ต่อไปแถวที่ 8 เราก็จะ Copy แถวนี้คือเริ่มขึ้นดอกนะคะ F 3 หลักลงในห่วงนี้ โซ่ 3 X ลงในห่วงเดิม โซ่ 3 F 3 หลัก โซ่ 3 X ลงห่วงเดิม อีก 1 กลีบแบบนี้ค่ะ โซ่ 3 F 3 หลักลงในห่วงเดิม แล้วก็ X ลงห่วงถัดไป คั่นด้วยโซ่ 5 X ลงห่วงถัดไป เสร็จแล้วก็จะมาทำ F ลงในห่วงนี้ 3 หลัก แล้วก็บวกด้วยโซ่ 3 2 3 X ลง โซ่ 3 F 3 หลัก โซ่3 X ลงในห่วงเดิม แล้วก็ทำแบบนี้อีก1กลีบ โซ่3 F 3หลัก แล้วก็ X ลงห่วงถัดไป ขั้นด้วยโซ่5 X ลงห่วงถัดไป ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เหมือน2ดอกที่ผ่านมา ก็คือ F 3หลักโซ่3ทำกลีบ3กลีบแบบนี้นะคะ ให้เราทำไปจนจบแถวที่8ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหมคะ ดอกเขาก็จะเริ่มเด้งขึ้นมา ดอกซ้อนๆ ไหมคะ ตอนนี้ยังเป็นขยึกขยืออยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้รีดนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆถักไปจนรอบจนจบแถวที่8 เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้ค่ะ เราจะจบแถวที่8ด้วยโซ่2 พันหัวเข็ม1ครั้งปักลงจุดเริ่มต้น ปลด1ปลด2แบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนตัวมาร์ก มาติด ตรงนี้ค่ะ แถวที่9เราจะขึ้นทำฐานกลีบดอก เราก็ทำเหมือนแถวนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกนะคะ เพราะว่ามันเหมือนเดิมอะเนาะ โซ่5โซ่5หมดเลยนะคะ แทง ใต้ฐานดอกตรงนี้ หมุนหัวเข็มไปด้านหลังไปดึงไหม X โซ่5แล้วก็แทงไอ้ตรงกลางกลีบตรงนี้นะคะ แต่แทงจากด้านหลัง แบบนี้ค่ะ ตวัดหัวเข็มลง ไปดึงไหม X โซ่5เอามือตรงนี้กดกลีบไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้มาแทง เข้าไปในนี้ค่ะ ตวัดไหม ดึงขึ้นมา X โซ่5เราจะเดินโซ่5หมดเลย ถึงตรงห่วงนี้ก็ X ปกติ โซ่5เหมือนเดิมค่ะ แทงลงไปในนี้ ตวัด X โซ่5แทงจากด้านหลัง ตวัดหัวเข็มลง โค้งไปด้านหลัง ไปดึงไหมขึ้นมา X ตอน X เรายังใช้นิ้วโป้งกดกลีบดอกให้ลงนะคะ มันจะถักง่าย โซ่5เอามือแหวกๆตรงนี้นิดนึง แทง โค้งไปด้านหลัง เอามือนี้พับกลีบดอกลงแล้วก็เข็มก็ไปเกี่ยวไหม X โซ่5 X ลงห่วงถัดไป นี่นะคะ สังเกตง่ายๆก็คือตรงระหว่างดอกเนี่ยจะมี2ห่วง ตรงกลางนี้2ตรงกลีบดอก2ให้เราถักแบบนี้ไปจนจบแถวที่9ค่ะซึ่งก็จะให้เพื่อนๆถักแบบนี้นะคะแถวที่10ก็ให้โซ่5หมดเลยนะคะให้ดูแถวที่เราเคยทำมามันจะมีแค่นี้ค่ะช่วงแถวประมาณ4แถวเนี่ยค่ะนะคะให้ทำซ้ำๆกันไปดอกต่อไปชั้นที่3นี่ก็จะลงตรงนี้นะคะกึ่งกลางมันจะสับหวางกันให้เพื่อนๆทำไปจนถึงแถวที่5ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะช่วงแถวที่5จะอยู่ประมาณนี้ค่ะเราก็ถักได้มาถึง5ช่วงดอกก็คือ1 2 3 4 5ให้นับอย่างนี้นะคะ5ช่วงดอก เราจะจบแถวที่5เราจะไม่ใช้โซ่2แล้วก็มา F ตรงจุดเริ่มต้นอีกแล้วค่ะเราจะตัดไหมก็คือโซ่5แล้วก็มา C ดึงผ่านกับจุดเริ่มต้นเลยค่ะดึงผ่านเลยล็อก1ครั้งค่ะเพราะว่าเราจะเอาไปรีดแล้วก็มาขึ้นเชื่อมดอกเก็บซ่อนหางไหมนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยเราได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปรีดนะคะและนี่ก็คืองานที่เราลองเอาไปรีดดูนะคะพอได้5ชั้นดอกค่ะให้นับ1 2 3 4 5แบบนี้นะคะให้ถักให้ได้แบบนี้แล้วนำไปรีดแล้วก็เดี๋ยวมาลองวัดให้เพื่อนๆดูตัวนี้เราทำอก38นะคะได้ประมาณ19นิ้วค่ะแต่จะไซส์ไหนก็สามารถขึ้นได้เหมือนเดิมนะคะให้ถักไปแล้วลองสวมไปให้ช่วงนี้มันตกอยู่ช่วงหัวไหล่เราค่ะตรงคอเนี่ยใครตัวอวบๆนิดนึงไซส์ใหญ่นะคะจาก14ดอกเนี่ยให้เพื่อนๆถักไป15หรือ16ดอกนะคะให้ถักไปลองวัดรอบคอของเพื่อนๆไปจะได้รู้ไซส์ของตัวเองนะคะส่วนตรงนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะตรงสาบไซส์ใหญ่ใช่ไหมคะก็สามารถเพิ่มได้ไม่เป็นไรค่ะเราก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวความยาวของคลิปมันจะยาวเกินนะคะโหลดช้าเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะตอนเชื่อมลำตัวค่ะแล้วจะมีเพิ่มดอกข้างละ3ดอกนะคะสำหรับคลิปนี้ให้เพื่อนๆไปทำแบบนี้ให้เสร็จก่อนนะคะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกการติดตามนี่แหละค่ะหนึ่งกำลังใจนะคะสนับสนุนกันไปเนาะเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ